ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง พิรุณเซียงซาน ยานอวกาศทรงกระบี่โบราณลำนี้มีความยาวราวหกร้อยเมตร กว้างหนึ่งร้อยเมตร ความหนาก็เกือบหนึ่งร้อยเมตร สีดำทั่วทั้งลำ ใครเห็นเข้ามักจะย้อนรำลึกถึงกลิ่นอายโบราณ คล้ายกับว่าอยู่กับสายธารแห่งกาลเวลามายาวนานแล้ว ลมหนาวกระโชก หิมะโปรยปราย ท่ามกลางหิมะ หลัวเฟิงเดินไปถึงยานอวกาศทรงโบราณลำนี้ แม่ศิลากุยเหยียน นี่มันยานอวกาศระดับ เอฟ ที่หล่อขึ้นจากแม่ศิลากุยเหยียน ในหัวแววเสียงตื่นเต้นของปาปถาดังขึ้น ฉันรู้ว่ามียานอวกาศระดับ เอฟ หลัวเฟิงตอบทางจิต ตามองไปข้างหน้า ประตูหน้าของยานอวกาศมีคนกลุ่มหนึ่งเหาะออกมา คนนำหน้ามีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์โลก เป็นผู้เฒ่าร่างผอม จมูกงุ้มในชุดออกศึกสีดำ ไว้ผมสั้นเกรียน ใบหน้ามีรอยยิ้ม ห้วงคิ้วปรากฏรูปยันน้ำแข็ง อานุภาพดุจจะควบคุมฟ้าดินได้นั้น ทำให้หลัวเฟิงรู้สึกทันทีว่าอีกฝ่ายเป็นเจ้าแคว้นที่ได้รับการยอมรับจากหลักวิถีพลังงานต้นตอแห่งจักรวาล ซาวู ขอคารวะฝ่าบาท ผู้เฒ่าร่างผอมทำความเคารพ บรรดาเจ้าเขตและระดับจักรวาลที่อยู่ด้านหลังกลุ่มใหญ่ พากันทำความเคารพตาม ฝ่าบาทหรือหลัวเฟิงอึ้ง ดูเหมือนว่ามีหลายเรื่องราวที่ฝ่าบาทยังไม่รู้ ผู้เฒ่าร่างผอมยิ้ม ฝ่าบาท พวกเราขึ้นยานอวกาศก่อน จากนี้ไปสำนักงานใหญ่ต้องใช้เวลาสามปี พวกเราจะล่าช้าไม่ได้ อืม หลัวเฟิงพยักหน้า จากนั้นก็เหาะเข้าไปในยานอวกาศระดับ เอฟ ลำนี้ ท่ามกลางการห้อมล้อมอย่างพินิจพิเทา ที่ว่างภายในของยานลำนี้ค่อนข้างกว้างขวาง ส่วนด้ามของยานอวกาศทรงกระบี่ลำนี้เป็นห้องผลักดันกำลังดันที่สำคัญส่วนชั้นล่างของยานแทบจะเป็นห้องพักทั้งหมด ในขณะที่ห้องของหลัวเฟิงอยู่บริเวณชั้นบนของยาน เป็นยานหรูหราที่มีความยาวถึง สามร้อย เมตร กว้าง หกสิบ เมตร ด้านในประดับด้วยโซฟานุ่มนิ่ม สุราชั้นเลิศ ผลไม้แปลกตาถูกจัดวางไว้ และมีบริกรสาวสวยคอยรับคำสั่ง ฝ่าบาทเชิญประทับ ชายชราร่างผอมเชิญชวน ว่าแล้วหลัวเฟิงก็นั่งลงฝั่งตรงข้ามของชายชรา ที่นี่ไม่เลวเลย หลัวเฟิงพยักหน้าแล้วมองไปรอบๆ ยานอวกาศระดับ เอฟ ลำนี้หล่อขึ้นด้วยหินแม่ศิลากุยเหยียนทั้งลำ เป็นของล้ำค่า ฝ่าบาทสายพระเนตรดีเลิศ รอยยิ้มของผู้เฒ่าร่างผอม ยิ้มบานขึ้น ยานอวกาศระดับ เอฟ หก ลำนี้หล่อขึ้นด้วยโลหะ แม่ศิลากุยเหยียน ขอบของยานอวกาศยังถูกผนึกด้วยหลักวิถีพลังงานต้นตอจนคมกล้าอย่างยิ่ง หากเร่งความเร็วขึ้นมา สามารถพุ่งทะลุดวงดาวได้ และทั้งที่ทะลุดวงดาว ความเร็วก็ไม่ได้รับผลกระทบ หลัวเฟิงพยักหน้า เหมือนกับยานอุกกาบาตทมิฬ ถ้ามองในแง่วัตถุแล้ว ยานอุกกาบาตทมิฬยังเหนือกว่าขั้นหนึ่ง คุณซาวูเรียกผมว่าฝ่าบาท หลัวเฟิงสงสัย ดูเหมือนว่าฝ่าบาทยังมีเรื่องสงสัยอีกมาก ชายชราร่างผอมยิ้ม ฉันขอแนะนำตัวก่อน ฉันชื่อซาวู เป็นเจ้าแค้นภายในแดนลับสิ้นยุค สมาชิกแกนกลางของบริษัทจักรวาลจำลอง หลัวเฟิงพยักหน้าเล็กน้อย แดนลับสิ้นยุค อยู่ลำดับท้ายสุดของสี่แดนลับ ที่จริงชื่อของสี่แดนลับใหญ่เข้าใจได้ไม่ยาก มันมาจากการเปลี่ยนแปลงจักรวาล เริ่มจากการผลึกรวมตัวกันเป็นดึกดำบรรพ์ จากนั้นก่อรูปก่อร่างเป็นปฐมบท ต่อด้วยการแยกออกเป็นฟ้าดิน สุดท้ายย่อมต้องอวสานแตกดับเป็นสิ้นยุค ดึกดำบรรพ์ ปฐมบท ฟ้าดิน สิ้นยุค ให้ความรู้สึกอย่างเดียวกับวัฏจักรของจักรวาล สมาชิกแกนกลางของบริษัทจักรวาลจำลอง มีน้อยมาก ชายชราร่างผอมยิ้ม ที่มาของสมาชิกระดับแกนกลางโดยปกติแล้ว มีสามทาง หนึ่ง มาจากการประลองยุทธยอดอัจฉริยะ คัดเลือกมาจากสุดยอดอัจฉริยะของทั่วจักรวาล สอง ฝึกฝนฟูมฟักขึ้นมาจากผู้มีพรสวรรค์ภายในบริษัทจักรวาลจำลอง สาม ทาบทามจากเจ้าแคว้นจำนวนไม่มาก ตอนนี้ฐานะของหลัวเฟิงเป็นสมาชิกระดับแกนกลางแล้ว ดังนั้นปปถาผู้ช่วยจำลองจะได้รับมอบสิทธิพิเศษ เมื่อเชื่อมต่อกับจักรวาลจำลอง แล้วจะถูกส่งไปในจุดกำเนิดพิเศษโดยตรง ถ่ายโอน ขวับหลัวเฟิงลับหายไปจากเขตชุมชนอ่าวนบดารา ในเกาะเขามังกรดำ มิติของสำนักงานใหญ่จำลอง มันเป็นยอดเขาลอยฟ้าที่มีเมฆรอบล้อมลูกหนึ่ง ยอดเขาขนาดใหญ่ยักษ์ลูกนี้มีขนาดใหญ่โตยิ่งกว่าดาวเคราะห์ทั่วไปในโลกความเป็นจริงเสียอีก บนถนนปูด้วยแผ่นหินแกรนิตสายหนึ่งที่ทอดไปบนเขา ปรากฏเงาคนร่างหนึ่ง หลัวเฟิงนั่นเอง เอ๊ะ หลัวเฟิงหันไปมองรอบๆ ไกลออกไปบนถนนสายนี้มีผู้คนมากมาย ห่างออกไปก็มีสิ่งก่อสร้างเป็นหลังๆ ไกลออกไปฝั่งซ้ายมีคฤหาสน์สวยงามเป็นหลังๆ ฝ่าบาท มีเงาคนวิ่งสวมมาบนถนน ซาวูนั่นเอง คุณซาวู หลัวเฟิงตะโกนทัก ฝ่าบาท ชายชราร่างผอมยิ้มทักตอบ ทั่วทั้งมิตินี้ก็คือสำนักงานใหญ่จำลองของบริษัทจักรวาลจำลอง ซึ่งคึกคักกว่าสำนักงานใหญ่บริษัทจักรวาลจำลองในโลกความเป็นจริง เพราะบุคคลสำคัญจำนวนมากไม่อาจอยู่แต่ในสำนักงานใหญ่ตลอดเวลา เออ หลัวเฟิงพยักหน้ารับทราบ มา ชายชราร่างผอมเริ่มนำหลัวเฟิงออกเดินเที่ยว ยอดเขาที่ล่องลอยอยู่กลางหมู่เมฆลูกนี้เรียกว่าพิรุณเซียงซาน เขาพิรุณเซียงซานมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร ใหญ่โตขนาดนี้ หลัวเฟิงตกใจ เส้นผ่าศูนย์กลางของโลกก็แค่หมื่นกว่ากิโลเมตร ยอดเขาลูกนี้เท่ากับเจ็ดเท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางของโลก มันจำเป็นต้องใหญ่หน่อย ไม่อย่างนั้นคงจุลานฝึกจำนวนมากไม่ได้ ชายชราร่างผอมยิ้ม ทั่วทั้งเขาพิรุณเซียงซาน ถูกแบ่งออกเป็นห้าเขตด้วยกัน ประกอบด้วย เขตดึกดำบรรพ์ เขตปฐมบท เขตฟ้าดิน เขตสิ้นยุค และเขตสาธารณะ ทั้งห้าเขตนี้มีพื้นที่ใกล้เคียงกัน เขตดึกดำบรรพ์มีประชากรไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบคน เขตปฐมบทมีไม่เกิน หนึ่งพัน กว่าคน เขตฟ้าดินมีประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าคน เขตสิ้นยุคมีมากกว่า สิบ ล้านคน ชายชราร่างผอมกล่าวต่อ สำหรับเขตสาธารณะเป็นพื้นที่ทั้งพาณิชย์และบันเทิง คนจากทั้งสี่เขตสามารถเข้าไปในเขตสาธารณะได้ จริงสิฝ่าบาท คนที่อยู่ในเขตดึกดำบรรพ์ เขตปฐมบท เขตฟ้าดิน และเขตสิ้นยุค ไม่สามารถเข้าไปในเขตอื่นได้ หลัวเฟิงพยักหน้าเล็กน้อย แต่ก็สงสัย คุณว่าพื้นที่ของห้าเขตไม่ต่างกันมาก แต่เขตดึกดำบรรพ์มีคนไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบคน แต่เขตสิ้นยุคกลับมีเป็นสิบล้านคน นี่แหละคือฐานะ ชายชราร่างผอมถอนใจ การที่สำนักงานใหญ่คัดเลือกหัวกะทิเข้ามาเป็นสมาชิกแกนกลาง มักจะเข้ามาในเขตสิ้นยุค ส่วนทั้งเจ้าแคว้นที่โดดเด่นที่ถูกทาบทามมาก็เข้ามาในเขตสิ้นยุคเช่นกัน ส่วนการประลองยอดอัจฉริยะผู้เข้ารอบส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตสิ้นยุคเช่นกัน นี่ทำให้ประชากรของเขตสิ้นยุคมีจำนวนมากที่สุด บ้านเรือนในเขตสิ้นยุคเป็นอาคารสูง ทุกคนจะได้จัดสรรห้องชุดหนึ่งห้อง เขตฟ้าดิน ทุกคนจะได้จัดสรรคฤหาสน์หนึ่งหลัง เขตปฐมบท ทุกคนจะมีพื้นที่สำหรับการฝึกวิชา และพื้นที่สำหรับเรียนรู้โดยเฉพาะ ถือว่าหรูหรามาก เขตดึกดำบรรพ์มีประชากรไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบคน จะมีการจัดสรรคฤหาสน์พร้อมสวนกินพื้นที่มากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ภายในพื้นที่มีการจัดระบบการฝึกฝน และยังมีอาจารย์ระดับอมตะชนอาศัยอยู่ในบริเวณนั้น แถมยังมีบริกรจำนวนมาก และสามารถระดมผู้คนมาเป็นคู่ฝึกได้ตลอดเวลา แววตาของชายชราร่างผอมเต็มไปด้วยความชื่นชม หลัวเฟิงอึ้งไปเลย สวัสดิการและผลตอบแทนต่างกันเหลือเกิน เขตสิ้นยุคอยู่ในคอนโด เขตฟ้าดินอยู่คฤหาสน์ เขตปฐมบทเรียกได้ว่าเป็นคฤหาสน์ส่วนเขตดึกดำบรรพ์คุณพระช่วย จัดพื้นที่ให้เป็นพันๆกิโลเมตร ให้กับคนเดียว นี่มันจัดแบบระบบศักดินาชัดๆ ขนาดใหญ่โตกว่ามณฑลของประเทศจีน ก่อนยุคมหานิพพานเสียอีก นั่นมันอาณาจักรชัดๆ แถมยังจัดให้มีอมตะชนอยู่ประจำการที่นั่นด้วย เขตดึกดำบรรพ์มีประชากรไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบคน เจ้าแคว้นที่อยู่ในเขตดึกดำบรรพ์มีไม่เกินหนึ่งร้อยคน เจ้าแคว้นแต่ละคนในที่นี้ถือเป็นประเภทไร้เทียมทานในหมู่เจ้าแคว้นด้วยกัน ชายชราร่างผอมกล่าว แต่ละคนล้วนเป็นหัวกะทิที่แท้จริงของบริษัทจักรวาลจำลอง ได้รับสวัสดิการแบบนี้ไม่ถือว่าแปลก จากการอธิบายของซาวูทำให้หลัวเฟิงมีความเข้าใจเบื้องต้น เกี่ยวกับเขาพิรุณเชียงซาน ว่าที่นี่ล้วนเป็นแหล่งชุมชนของสมาชิกระดับแกนกลางของบริษัทจักรวาลจำลองที่อยู่ต่ำกว่าอมตะชนลงมา บนเนินผาแห่งหนึ่ง ผู้เฒ่าร่างผอมนี้ชี้ไปยังเกาะขนาดใหญ่แห่งหนึ่งที่อยู่ห่างออกไป ซึ่งอยู่ท่ามกลางเมฆหมอก ดูนั่น นั่นคือเกาะอัศนีบาท หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเกาะอมตะชน มันใหญ่กว่าเขาพิรุณเชียงซานเป็นร้อยเป็นพันเท่า อมตะชนทั้งหมดของบริษัทจักรวาลจำลอง โดยทั่วไปอาศัยอยู่ที่นั่น ถ้าเขาพิรุณเชียงซานเป็นที่ชุมนุมฟูมฟักสมาชิกระดับแกนกลางที่อยู่ต่ำกว่าอมตะชนแล้ว เกาะอัศนีบาตนั่นก็คือที่ชุมนุมของสุดยอดนักรบที่แท้จริง เป็นที่รวมตัวของอมตะชน อือ หลัวเฟิงมองไปยังเกาะอัศนีบาตที่อยู่ท่ามกลางหมู่เมฆ พยักหน้าเล็กน้อย ที่แห่งนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั่วทั้งจักรวาล ฝ่าบาท ฉันจะส่งท่านไปยังเขตปฐมบท เป็นที่แน่นอนว่าฉันสามารถส่งได้แค่บริเวณภายนอกเท่านั้น ชายชราร่างผอมบอก แม้ว่าสวัสดิการของเขตปฐมบทน้อยกว่าเขตดึกดำบรรพ์ แต่ก็ถือว่าอยู่ระดับสอง เมื่อฝ่าบาททรงรับการจัดสรรที่อยู่แล้ว ก็จะเข้าพระทัยเองว่าทำไมผู้คนมากมายถึงอยากจะเบียดเสียดเข้ามา สิทธิ์ในการเข้าสู่เขตปฐมบทก็มีแค่พันเศษเท่านั้น เฉลี่ยแล้วมีเพียงหนึ่งคนต่อหนึ่งอาณาจักรจักรวาล เขตปฐมบทไป หลัวเฟิงก็มีความคาดหวังไม่น้อย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเล่มที่ สิบห้า ในตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ